ก็ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ในผมอยู่เขื่อนสิรินธรครับ ห้องกะมาครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสองครับ ลงเนี่ยสองสามไม้นะครับ แล้วก็เอากล้องส่องเบิ่งเลยนะครับ มีแต่ลูกปลาหน่อยนะครับ แต่ปลา ปลาตัวพวกปลาสกางปลาหางแดงสิยังยังยังบ่เห็นนะครับเพราะว่าเอากล้องส่องเบิ่งเดี๋ยวนะครับผม เดี๋ยวต้องไปเบิ่งว่า แรงนี่สิเป็นจั่งใดนะครับ แรงนี่กับคืนนี่สิเป็นจั่งใดนะครับ ก็ลองเบ็ดหนึ่งสองสามคันครับ คันปลายอ่อนคือเก่านะครับ เราต้องไปเบิ่งว่าไปลุ้นครับมื้อแลงครับสิเป็นจั่งใดครับ ไปลุ้นนำกันครับขอให้มันหมาน เอ้า ตัวแรกครับ ปลาหยังน้อ โอ้ ตัวปลาคือตัวใหญ่แท้ เบิ่งดิล่ะ โอ้ ปลาตัวใหญ่แฮง ตัวใหญ่เกิน ปล่อยเนาะครับ เอา ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ โอ้ มาเด้อ มาเด้อ มา มาโอ้ มาแล้วครับ ตัวแรกของเราครับ มัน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  มัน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 กระสังลงน้ำครับ อย่าหลุดเด้อตัวที่สองครับ ตัวที่สอง ตัวที่สองของลมนี่ครับ โอ้ มาเถอะ อ้าว ตัวที่สองครับ น้องกระไดกับเพิ่นครับ <laughs> ตัวที่สองครับ เอา เอาเลยอยู่บ่อยู่อยู่บ่ อยู่ สกางก็ครับอ้าวอีดี อ้าว คือตัวหน่อยลงเลยเนาะ อ่านี่ครับ เอา เอา ได้ครับ จังสีนี่แหม่ จังสีนี่แหม่อย่าเรียนแห้งอย่าเรียนแห้งเออ อ่าสกางเล็กครับยังไม่เต่งเท่าไหร่ ตัวน้อยอยู่เก็บ ก็ได้ไป ตากแดดครับ เอาเอาอีกเลยได้นี่ข้ามือนี่ เอาข้ามือครับ ข้ามือครับ แต่ว่าตัวหน่อยคักๆกว่า โอ้โหหางแดงครับ ได้ปลาเหยื่อแล้วครับ อ่าได้ปลาเหยื่อแล้วครับ โอ้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ ตัวนี้ใหญ่ครับอืมตัวนี้ใหญ่ครับ ตัวนี้ใหญ่ครับโอ้โหเขามาแล้ว ในสุดเขาก็มาครับ ในสุดเขาเขาก็มา โอ้ เออ สองกันพร้อมกันปลาหน่อยหรือเปล่าตัวนี้ เออหางแดงครับ ในปลาแยกแล้ว อ่ะ <laughs> มันทีละครับ โอ้เด็กแว่นกวน ตัวน้อยแห้งเขาก็ปล่อย พอพอสิได้เข้ามีเหียบได้ อืม เอา เบา เบาเบิ่มเบิ่มเลย โอ้ โอ้ เบาเบิ่มเบิ่มเลยเบาเบิ่มเบิ่มเลย นะครับเอา โอ้ โอ้ โอ้หลุด อืม โอ้ถือปลายังน้อ โอ้จนขาด โอ้ขาดเลยครับ อืม โอ้เสียดายดิจนขาดเนอะ โอ้โห เซ็งเลย โอ้สายหนาจนขาด ไปแล้ว อีกห้านาทีทุ่มหนึ่งครับ มาลุ้นกันต่อรอบค่ำครับ เอาเอา เอา อยู่บ่นี่ โอ้หลุดซ้ำ มันก็ว่าบนสุดความหลุดอีก ตัวแรกในรอบค่ำครับ มาอย่างเนาะ สกางครับ อ่ะ <laughs> อืม เอาอยู่ ตัวเล็กครับตัวเล็ก เก็บเล็กผสมน้อย อืม อะไรเนาะคือปัดกันขึ้นมาแท้ เอาสกางครับ ตัวใหญ่นิดนึง อ่ะ คันมันเตงนี่เอาเลยอยู่บ่ เอาเลยอยู่บ่ เอาเลยอยู่บ่ เอาเลยไหม ออกมาครับอย่าเข้าไปครับ อืมได้ครับ หนึ่งตัว เอาดูดมือ อืม อ่าสกาง เห็นปลาปะครับเห็นปลาปะครับนั่นนั่นนั่น นั่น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 อยู่ตรงนั้นนั่น นั่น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 เห็นปะครับนะ นั่นนั่นนะครับนั่นนั่นนั่น No แบบชาร์จคุณนะครับ ก้อนนั้นก็กินขั้นนั้นก็กิน เอาสองขั้นมันนี่โอ้ โอ้ยมือใหม่ว่าง เป็นละวิ่งอยู่วันนี้ เออ เออ เขามาแล้วควายลาม ต้องไปพุ่นเขาต้องไปพุ่น อึบอึบอึบ กระสร้างครับพี่พี่ นะ ใช้ผ้าจับ อ่าคนลามครับ อ้าว อืม สายขวา โอ้ ปะทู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  มาทีละสอง อ๋อซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้ มีไส้ โอ้ ใช่เขาหรือเปล่า โอ้ โอ้แมน แมนครับ โอ้ติดเหงือกโอ้ติดปากอยู่สองมา เขามาแล้ว หมองฟังลำนี่ ขามือโอ้ สายขวาใจเย็น ใจเย็น โอ้ เขามาแล้วสองตัวติด เออ แน่ เอาเบอร์ โอ้ บ่ได้ตั้งใจครับ โอ้ขอโทษขออภัยดี นับจำนวนครับนับจำนวน เดี๋ยวว่าท่านเพิ่นครับต้องนับจำนวนครับตอน นับจำนวนครับ เออ อ้าวผลประกอบการครับเมื่อคืนครับ เขื่อนสิรินธรครับผม พอได้เล่นอยู่ครับผม อ่าพอได้เล่นอยู่ครับพูด ฝากไว้น้ำแน่คือเก่าเด้อครับผม